ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์มาตราถัดมา คือมาตรา 339 ความผิดฐานชิงทรัพย์ค่ะ ในความผิดฐานชิงทรัพย์ องค์ประกอบภายนอกก็เหมือนเดิมค่ะ จะต้องเริ่มมาจากเป็นความผิดลักทรัพย์มาก่อนค่ะ และ 2 ก็คือเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย โดยที่องค์ประกอบภายในของชิงทรัพย์เนี่ยจะมีความพิเศษกว่าลักทรัพย์กับวิ่งราวทรัพย์ที่ผ่านมานะคะ ลักทรัพย์กับวิ่งราวทรัพย์เนี่ยต้องมีเจตนาธรรมดาพร้อมกับเจตนาพิเศษโดยทุจริต 2 อย่างนะคะ แต่ในกรณีของความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยจะต้องมีเจตนาพิเศษเพื่อจุดๆๆตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ด้วยค่ะ กล่าวคือการกระทำลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็ญเนี่ยจะต้องทำไปโดยมีมูลเหตุจูงใจตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่องค์ประกอบแรกนะคะ คือการลักทรัพย์ หมายถึงว่าลักทรัพย์เป็นองค์ประกอบของชิงทรัพย์ ถ้าไม่เป็นการลักทรัพย์ก็จะไม่เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะมีข้อสังเกตที่ไม่เป็นความผิดลักทรัพย์นะคะ ถ้าย้อนไปดูในเรื่องลักทรัพย์ค่ะ 1 คือการเอาไปซึ่งทรัพย์ของตนเอง หรือ 2 คือการเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น โดยไม่มีเจตนาพิเศษโดยทุจริตค่ะ ตัวอย่างเช่น การขโมยรถมอเตอร์ไซค์ไปแต่ใช้เพื่อหลบหนีจากการกระทำความผิดอื่นมาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นการเอาไปโดยมีเจตนาทุจริตที่ต้องการจะเอามอเตอร์ไซค์ไปใช้หรือเอาไปขายนะคะ แต่แค่ใช้ในการหลบหนีเสร็จปุ๊บก็จอดไว้ข้างทางค่ะ กรณีนี้ก็จะไม่ผิดลักทรัพย์ เมื่อไม่ผิดลักทรัพย์ก็จะไม่ผิดชิงทรัพย์เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาชิงทรัพย์คือการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกันว่าอะไรคือความหมายของแต่ละเรื่องค่ะ เรื่องแรกคือโดยใช้กำลังประทุษร้าย คือการประทุษร้ายต่อตัวบุคคล คือต้องเป็นการทำต่อตัวบุคคลเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นการกระทำต่อทรัพย์เนี่ยจะไม่นับค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นาย A จอดรถไว้หน้าบ้าน คนร้ายทุบกระจกรถแล้วเอาทรัพย์หนีไป เป็นการใช้กำลังทุบรถ กรณีนี้เนี่ยจะไม่ใช่การใช้กำลังประทุษร้ายค่ะ เพราะว่าไม่ได้กระทำต่อตัวบุคคล แต่เป็นกรณีที่เขาเนี่ยกระทำต่อตัวทรัพย์ เพราะฉะนั้นการที่คนร้ายทุบกระจกรถแล้วเอาทรัพย์หนีไปเนี่ย ก็เลยจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ค่ะ แต่ไม่ผิดชิงทรัพย์ ต่อมาคือความหมายของคำว่าโดยขู่เข็ญในความหมายของชิงทรัพย์นะคะ โดยขู่เข็ญต้องประกอบด้วย2อย่างค่ะ คือ 1 ขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย คือจะทำต่อตัวบุคคล และ 2 คือขู่ว่าจะทำในทันใดนั้นเลยค่ะ หมายความว่าถ้าเจ้าทรัพย์ไม่ยอมเนี่ย คนร้ายจะใช้กำลังแล้วนะ คือเป็นการขู่ว่าจะทำทันที ไม่ใช่จะทำในอนาคตค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เจ้าของตึกขู่ว่าถ้าไม่จ่ายค่าจอดรถจะขูดสีรถแล้วนะ จะขูดตอนนี้เลย ในกรณีนี้เนี่ยขู่ว่าจะทำในทันใดก็จริง แต่ว่าขู่ว่าจะทำต่อทรัพย์ค่ะ ไม่ได้จะใช้กำลังประทุษร้ายทำต่อตัวบุคคล กรณีนี้ก็เลยไม่เข้าโดยขู่เข็นนะคะ ในความหมายของชิงทรัพย์ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือ มีคนเนี่ยเข้ามาในบ้าน แล้วก็ขู่จะเอาเงิน 500,000 โดยขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาฆ่าทั้งครอบครัวเลย การขู่ว่าจะฆ่าทั้งครอบครัวเนี่ย เป็นการขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อตัวบุคคล แต่เขาขู่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาฆ่าพรุ่งนี้ ก็คือยังไม่ได้ขู่ว่าจะทำในทันใดนั่นเอง ก็เลยไม่เข้าโดยขู่เข็นในความหมายของชิงทรัพย์ค่ะ กรณีที่กล่าวมาก็จะเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในขอบเขตค่ะ แต่ว่าก็มีตัวอย่างที่เป็นกรณีผิดฐานชิงทรัพย์ ซึ่งเป็นการลักทรัพย์โดยขู่เข็นในความหมายของชิงทรัพย์ค่ะ ตัวอย่างก็คือเช่น ผู้ร้ายเอาปืนขู่พนักงานร้านสะดวกซื้อให้เอาเงินในแคชเชียร์มาให้ตอนนี้เลย ก็คือมีการใช้ปืนขู่ก็เป็นการขู่ว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อตัวบุคคล แล้วก็บอกให้เอาเงินมาตอนนี้เลย แล้วก็ใช้ปืนขู่อยู่ก็เป็นการขู่ว่าจะทำในทันใด คือถ้าไม่เอาเงินมาให้จะยิงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็จะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าจะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ย จะต้องมีการลักทรัพย์ และการลักทรัพย์นั้นต้องเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่ว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายนะคะ ต่อมาเราจะมาดูองค์ประกอบภายในค่ะ ที่ไม่ใช่แค่มีเจตนาธรรมดาและเจตนาพิเศษโดยทุจริตเหมือนในลักทรัพย์ แต่นอกจากนี้ยังต้องมีเจตนาพิเศษที่เป็นมูลเหตุจูงใจตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่อนุ 1 นะคะ อนุ 1 คือการที่เขาลักทรัพย์โดยใช้กำลังหรือโดยขู่เข็น เพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือการพาทรัพย์นั้นไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ใช้กำลังเพื่อล็อกคอ เพื่อให้ตนเองเนี่ยขโมยสร้อยได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าแค่กระชากเนี่ยจะผิดวิ่งราวทรัพย์นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเอามือข้างซ้ายล็อกคอ แล้วเอามือข้างขวากระชากเนี่ย เมื่อมีการล็อกคอคือมีการใช้กำลังประทุษร้ายต่อตัวบุคคลค่ะ กรณีนี้ก็จะเข้าชิงทรัพย์นะคะ อนุ 2 นะคะ อนุ 2 คือการลักทรัพย์โดยใช้กำลังหรือขู่เข็น เพื่อให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้นค่ะ ตัวอย่างเช่น เอาปืนขู่พนักงาน คิดเงินเพื่อให้เปิดเก๋เอาเงินมาให้ หรือว่าโจรเอามีดขู่คนในซอยเพื่อให้ส่งเงินมาให้ค่ะ อนุ3คือการกระทำไปเพื่อยึดถือทรัพย์นั้นไว้ค่ะ การยึดถือทรัพย์นั้นไว้เนี่ยจะเป็นกรณีที่ว่ามีการลักทรัพย์แล้วก็หนีไป เสร็จปุ๊บเจ้าทรัพย์เนี่ยตามไปทวงคือวิ่งตามทัน พอวิ่งตามทันคนร้ายก็เลยใช้กำลังต่อสู้เพื่อยึดทรัพย์นั้นเอาไว้ไม่คืนให้เจ้าของค่ะ อันนี้จะเข้าอนุ3 อนุ4คือทำไปเพื่อปกปิดการกระทำความผิดนั้นค่ะ การปกปิดก็คือเช่นลักทรัพย์มาแล้ว พอมีคนรู้ก็เลยฆ่าปิดปากค่ะ เพราะว่าจะปกปิดการกระทำความผิดนั้นค่ะ และอนุสุดท้ายอนุ5คือทำไปเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ตัวอย่างก็คือลักทรัพย์มาแล้ว พอเจ้าทรัพย์ตามมาจับทัน คนร้ายก็เลยทำร้ายเจ้าทรัพย์เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยถูกจับกุมค่ะ ทีนี้นะคะ ต้องดูให้ดีว่ามูลเหตุจูงใจตามอนุ1ถึงอนุ5เนี่ย ผู้กระทำความผิดเนี่ย ขณะที่เขาใช้กำลังประทุษร้าย หรือขณะที่เขาขู่เข็ญเนี่ย เขามีเจตนาพิเศษหรือมีมูลเหตุจูงใจเหล่านี้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ย เขาจะไม่มีความผิดฐานชิงทรัพย์นะคะ แต่ถ้าเขามีมูลเหตุจูงใจขณะที่เขาใช้กำลังหรือขู่เข็ญเนี่ย เขาจะมีความผิดฐานชิงทรัพย์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เอกกับโททะเลาะวิวาทกัน เอกใช้กำลังเตะโทล้มหงายหลังลง ศีรษะของโทกระแทกฟุตบาท โทหมดสติ ก่อนที่เอกจะหลบหนี เอกถอดนาฬิกาข้อมือของโทเพื่อนำไปขาย ดังนี้ให้วินิจฉัยความผิดของเอก ในกรณีนี้เนี่ย ตอนที่เอกกับโททะเลาะกันแล้วเอกเตะให้โทล้มลงไปเนี่ย เขาไม่ได้ใช้กำลังไปเพื่อที่เขาจะขโมยนาฬิกานะคะ แต่ว่าเขาใช้กำลังเพราะว่าเขาทะเลาะกันอยู่ค่ะ แต่ว่าการขโมยนาฬิกาเนี่ยเกิดทีหลัง เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เนี่ย เอกก็จะผิดแค่ลักทรัพย์ แต่ว่าไม่ผิดฐานชิงทรัพย์ค่ะ คำตอบนะคะคือ ในความผิดฐานชิงทรัพย์ ขณะใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็ญ ผู้กระทำต้องมีเจตนาพิเศษเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งตามมาตรา 339 อนุ 1 ถึงอนุ 5 แต่ในกรณีนี้เห็นได้ว่าขณะที่เอกใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้กำลังเตะโท เกิดจากการทะเลาะวิวาทกัน ไม่มีเจตนาพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กฎหมายบัญญัติ ส่วนการลักทรัพย์คือการลักเอานาฬิกาของโทเป็นเจตนาซึ่งเกิดขึ้นภายหลัง ดังนั้นเอกจึงไม่มีความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 ค่ะ กรณีนี้เอกจะมีความผิดฐานทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 และความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตรา 334 อีกตัวอย่างหนึ่งเพื่อความเข้าใจนะคะ ผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแฟนกัน ทะเลาะกันแล้วใช้ความรุนแรงตลอด ผู้หญิงเลยจะกลับไปบ้านแม่ ผู้ชายก็เลยง้อ สัญญาว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงแล้ว แต่ผู้หญิงไม่ยอม ผู้ชายก็เลยโมโหแล้วก็กระชากคอเสื้อผู้หญิง ทำให้สร้อยเนี่ยของผู้หญิงหลุดติดมือมา ผู้ชายเลยบอกว่าถ้าไม่กลับมาคืนดีด้วยเนี่ย ก็จะเอาสร้อยไปขาย ดังนี้เนี่ยผู้ชายมีความผิดฐานชิงทรัพย์หรือไม่ค่ะ คำตอบก็คล้ายข้อเมื่อกี้เลยค่ะ แม้ผู้ชายจะมีการใช้กำลังประทุษร้ายและมีการลักทรัพย์แล้ว แต่ผู้ชายก็ไม่มีความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 เนื่องจากขณะที่กระชากคอเสื้อไม่มีเจตนาพิเศษเพื่อให้เกิดความสะดวกในการลักทรัพย์ตามอนุ1เป็นเพียงการใช้กำลังเพราะทะเลาะกันค่ะ สรุปก็คือต้องดูว่าในขณะที่ใช้กำลังผู้กระทำความผิดมีเจตนาพิเศษหรือมูลเหตุจูงใจตามอนุ1ถึงอนุ5หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็จะไม่ผิดชิงทรัพย์ค่ะ ซึ่งตัวอย่างเหล่านี้ก็จะเป็นไปตามข้อสังเกตข้อที่1ค่ะ ข้อสังเกตข้อที่1ก็คือการชิงทรัพย์จะมีการกระทำ2ส่วน คือมีการกระทำลักทรัพย์ แล้วก็มีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขู่เข็ญค่ะ ซึ่งการกระทำส่วนใดจะเกิดก่อนหรือเกิดหลังก็ได้ค่ะ แล้วแต่เจตนาพิเศษอย่างใดอย่างหนึ่งตามอนุ1ถึงอนุ5ของผู้กระทำ แต่ว่าขณะที่ใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่าขณะที่ขู่เข็ญเนี่ยผู้กระทำต้องมีเจตนาพิเศษหรือมูลเหตุจูงใจตามอนุ1ถึงอนุ5ตามตัวอย่างที่ได้กล่าวไปค่ะ ข้อสังเกตนี้ก็คือที่บอกว่าการกระทำส่วนใดจะเกิดก่อนก็ได้ อย่างเช่นตามอนุ1เนี่ยการใช้กำลังจะเกิดก่อนค่ะ เช่นการใช้แขนข้างหนึ่งล็อกคอไว้เพื่อให้แขนอีกข้างหนึ่งกระชากสร้อยง่ายขึ้นค่ะ หรือว่าถ้าตามอนุ5เนี่ยการลักทรัพย์จะเกิดก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่อยใช้กำลังเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ก็คือไม่ว่าจะลักทรัพย์ก่อนหรือใช้กำลังก่อน อันไหนเกิดก่อนก็ได้ แต่ว่าต้องเกิดทั้งสองอย่าง แล้วก็การทำทั้งสองอย่างเนี้ยต้องทำไปโดยมีเจตนาพิเศษตามอนุ1ถึงอนุ5ค่ะ ข้อสังเกตต่อมานะคะ ตามที่เรารู้แล้วว่าตอนนี้การกระทำจะมีแบ่งเป็น2ส่วนค่ะ คือมีการลักทรัพย์ แล้วก็มีการใช้กำลังประทุษร้ายและขู่เข็ญ ข้อสังเกตนี้ก็คือทั้งการลักทรัพย์และการใช้กำลังประทุษร้ายหรือการขู่เข็ญเนี่ยต้องติดต่อเป็นกรรมเดียวกันไม่ขาดตอนค่ะ ถ้าการลักทรัพย์ขาดตอนแล้วเนี่ยความผิดจะไม่เป็นชิงทรัพย์ แต่จะกลายเป็นผิดฐานลักทรัพย์มาตรา 334 บวกกับความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายร่างกายตามมาตรา 295 ค่ะ การจะดูว่าการลักทรัพย์ขาดตอนหรือไม่เนี่ยให้ดูจากข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้นะคะ คือข้อเท็จจริงที่1 เมื่อถูกลักทรัพย์ เจ้าของทรัพย์หรือว่าผู้ติดตามหรือว่าพรรคพวกของเจ้าของทรัพย์เนี่ยออกติดตามทรัพย์ทันทีไหมค่ะ ถ้าเขาออกทันทีเนี่ยถือว่าการลักทรัพย์ไม่ขาดตอน แต่ถ้าเกิดว่าการลักทรัพย์ขาดตอนแล้วเนี่ยจะผิดแค่ลักทรัพย์บวกกับทำร้ายร่างกาย 295 นะคะ ก็จะไม่ผิดฐานชิงทรัพย์ค่ะ ตัวอย่างเช่น ถูกขโมยวัวตอนกลางคืนนะคะ เจ้าของก็เลยออกติดตามทันทีเลยค่ะ แล้วก็ไปตามทันในช่วงเช้า คนร้ายก็เลยยิงปืนขู่ แต่สุดท้ายก็คือจับคนร้ายได้ แล้วก็เอาวัวกลับมาคืนได้ กรณีนี้เนี่ยจะเป็นกรณีที่ติดต่อกันค่ะ ออกติดตามทันที การลักทรัพย์กับการใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยก็เลยติดต่อเป็นกรรมเดียวกันไม่ขาดตอนค่ะ ก็เป็นความผิดชิงทรัพย์ค่ะ และข้อเท็จจริงที่2นะคะที่จะใช้ดูว่าการลักทรัพย์ขาดตอนหรือไม่ก็จะดูว่าเมื่อลักทรัพย์และพาทรัพย์ไปเสร็จสิ้นแล้วอะค่ะหมายถึงว่าผู้กระทำความผิดได้พาทรัพย์ไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้แล้วถ้าในกรณีนี้เนี่ยการลักทรัพย์ย่อมขาดตอนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคนร้ายขโมย iPad ของเจ้าทรัพย์เอาไปซ่อนในบ้านของคนร้ายเองค่ะ ต่อมาเนี่ยเจ้าทรัพย์ก็ตามเข้าไปเอาคืนจากในบ้านของคนร้ายคนร้ายก็เลยตีเจ้าทรัพย์ค่ะเพื่อไม่ให้เขาเอาทรัพย์คืนไป ในกรณีนี้เนี่ยคนร้ายไม่ผิดฐานชิงทรัพย์นะคะ เพราะว่าเขาได้พาทรัพย์ไปเสร็จสิ้นแล้วค่ะแต่ในกรณีนี้เนี่ยคนร้ายจะผิดฐานลักทรัพย์บวกกับทำร้ายร่างกายก็คือที่ไปตีเจ้าทรัพย์ค่ะ ข้อควรระวังก็คือคำว่าพาทรัพย์ไปเสร็จสิ้นคือการพาทรัพย์ไปถึงจุดที่ตั้งใจไว้นะคะอย่างเช่นขโมย iPad เอากลับไปบ้านก็คือไปถึงจุดที่ตั้งใจไว้แล้วก็คือโจรเอากลับบ้านตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งคำว่าพาทรัพย์ไปเสร็จสิ้นเนี่ยจะต่างจากคำว่าลักทรัพย์สำเร็จนะคะ ลักทรัพย์สำเร็จคือการพาทรัพย์เคลื่อนที่ไม่ว่าจะเคลื่อนมากหรือเคลื่อนน้อยค่ะจะย้อนกลับไปในเรื่องของลักทรัพย์ตามมาตรา334ค่ะ ตัวอย่างคำถามเกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์ขาดตอนหรือไม่นะคะ เช่นขาวจอดรถจักรยานยนต์ไว้ใต้ถุนบ้าน ดำเข้ามาลักรถไปขณะเข็นรถไปได้3เมตรเครื่องยนต์ยังไม่ติดขาวมาพบเข้าดำเลยทิ้งรถแล้ววิ่งหนี ขาววิ่งตามเพื่อจับกุมหลังจากวิ่งไปได้ประมาณ100เมตรขาวตามทันดำใช้กำลังทำร้ายขาวเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมดังนี้ให้วินิจฉัยความผิดของดำ คำตอบคือ ดำเข็นรถไปได้3เมตรถึงแม้เครื่องยนต์ยังไม่ติดแต่การลักทรัพย์ก็สำเร็จแล้วเพราะได้พาทรัพย์เคลื่อนที่ ขณะที่ดำวิ่งหนีขาวก็วิ่งตามทันทีดำใช้กำลังประทุษร้ายต่อขาวเพื่อให้พ้นจากการจับกุมเห็นได้ว่าการลักทรัพย์กับการใช้กำลังประทุษร้ายติดต่อเป็นกรรมเดียวกันไม่ขาดตอนดังนั้นดำจึงมีความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา339ค่ะ ในกรณีนี้คือลักทรัพย์สำเร็จแล้วเพราะว่าเขาพารถเคลื่อนที่ไป3เมตรแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าข้อเท็จจริงนี้ รถมอเตอร์ไซค์ผูกอยู่กับใต้ถุนบ้านโดยล่ามโซ่ไว้ ดำเข้ามาเข็นไปได้3เมตรแต่ยังไม่ทันตัดโซ่ ข้อเท็จจริงที่เหลือเหมือนเดิมความผิดจะเป็นความผิดฐานพยายามลักทรัพย์นะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำให้ขาดจากที่ยึดอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นความผิดฐานพยายามลักทรัพย์ ก็จะเป็นความผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ค่ะ ข้อสังเกตสุดท้ายนะคะการใช้กำลังประทุษร้ายหรือการขู่เข็ญเนี่ยไม่จำเป็นต้องได้กระทำต่อตัวเจ้าทรัพย์เท่านั้นนะคะอาจจะกระทำต่อบุคคลอื่นก็ได้เพียงแค่ต้องมีมูลเหตุจูงใจหรือเจตนาพิเศษเพื่อตามอนุ1ถึงอนุ5ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ดำประสงค์จะปีนรั้วบ้านนี้เพื่อจะเข้าไปลักทรัพย์ ขาวเนี่ยเมาอยู่ข้างๆรั้ว ดำก็เลยเหยียบบ่าขาวเพื่อปีนเข้าไปในบ้านเพื่อทำการลักทรัพย์ค่ะ ดำจึงผิดฐานชิงทรัพย์ เพราะว่าการเหยียบบ่าของขาวเนี่ยเป็นการใช้กำลังประทุษร้ายต่อขาว โดยมีเจตนาพิเศษตามอนุ1คือเพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์ค่ะ ก่อนเราจะจบความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 นะคะ เราก็จะมาดูความผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 ประกอบมาตรา 80 ค่ะ นั่นก็คือพยายามลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น โดยต้องมีมูลเหตุจูงใจตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ค่ะ ตัวอย่างที่เป็นความผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ เช่น ตอนตีหนึ่งมีโจรบุกเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อ เอาปืนขู่แคชเชียร์เพื่อให้เปิดเก๊เอาเงินมาให้ ขู่ว่าจะใช้กำลังทันที แต่ตำรวจเข้ามาจับก่อนโดยที่แคชเชียร์ยังไม่ได้หยิบเงินให้ กรณีนี้ก็คือยังไม่ได้เอาทรัพย์ไป เพราะฉะนั้นก็เป็นแค่พยายามลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายก็จะผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ค่ะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ กรณีที่ใช้แขนข้างหนึ่งล็อกคอ แล้วก็กระชากสร้อยค่ะ แต่สร้อยดันตกไปที่หน้าอก แล้วก็ติดอยู่ที่หน้าอก แล้วคนร้ายก็ยังไม่ทันได้หยิบสร้อยแล้วหนีไปค่ะ แต่ว่าวิ่งหนีไปก่อน ก็คือเขามีการใช้กำลังโดยการใช้มือข้างหนึ่งเนี่ยล็อกคอ เพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์และตามอนุ1แต่ว่าเขายังไม่ได้พาทรัพย์เคลื่อนที่ค่ะ ก็เลยเป็นความผิดฐานพยายามลักทรัพย์ที่ใช้กำลังประทุษร้าย โดยมีมูลเหตุจูงใจตามอนุ1เขาก็เลยมีความผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ค่ะ เพราะว่าได้ทำให้ขาดแล้วแต่ยังไม่ได้พาทรัพย์เคลื่อนที่ค่ะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ มีผู้หญิงเดินเข้าซอยเปลี่ยว คนร้ายเอามีดมาจี้ขู่ให้เอาสร้อยมา สายตรวจขับรถมาพอดี คนร้ายเลยวิ่งหนีไป การลักทรัพย์เลยยังไม่สำเร็จ เพราะว่ายังไม่ได้สร้อย แต่การเอามีดจี้ขู่เนี่ยเป็นการขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายและจะทำในทันที โดยที่ทำไปเพื่อให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์ค่ะ ก็เลยเป็นความผิดฐานพยายามชิงทรัพย์ค่ะ แล้วก็จบแล้วนะคะสำหรับความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตรา 339 ค่ะ โดยสรุปก็คือชิงทรัพย์คือการลักทรัพย์โดยการใช้กำลังประทุษร้ายต่อตัวบุคคล หรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อตัวบุคคลค่ะ โดยการกระทำนี้จะต้องทำไปโดยมีมูลเหตุจูงใจตามอนุ 1 ถึงอนุ 5 ค่ะ และความผิดฐานชิงทรัพย์เนี่ยจะมีการกระทำสองส่วนแยกเป็นการลักทรัพย์กับการใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น โดยที่การกระทำส่วนใดจะเกิดก่อนก็ได้ แค่ต้องมีเจตนาพิเศษขณะที่กำลังเกิดการกระทำค่ะ แล้วก็การกระทำทั้งสองส่วนนี้ต้องติดต่อเป็นกรรมเดียวกันไม่ขาดตอน โดยการติดต่อหรือไม่เนี่ยจะดูจากว่าเมื่อถูกลักทรัพย์ไปแล้วเจ้าทรัพย์เนี่ยออกติดตามทันทีเลยไหม แล้วก็ดูว่าเมื่อลักทรัพย์ไปแล้วเนี่ยผู้กระทำความผิดได้พาทรัพย์ไปเสร็จสิ้นแล้วหรือเปล่า คือไปถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้แล้วไหม และข้อสังเกตสุดท้ายคือการใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยไม่จำเป็นต้องกระทำต่อตัวเจ้าทรัพย์เท่านั้น อาจทำต่อบุคคลอื่นก็ได้ แค่ต้องมีมูลเหตุจูงใจทำไปเพื่ออนุ 1 ถึงอนุ 5 ค่ะ จบมาตรา 339 มาตราต่อไปก็จะเป็นมาตรา 340 ความผิดฐานปล้นทรัพย์นะคะ